ลองทำกิจกรรมมาทุกคนในบ้านนั่นแหละคือออกกำลังกายซักผ้าออกกำลังกายถูบ้านออกกำลังกายล้างถ้วยล้างชามออกกำลังกาย เอามาเชียร์ออกกำลังกายอย่างนี้จะได้ออกทุกคน ที่เราไม่ได้เชียร์กันอย่างนี้ก็เลยเชียร์เพื่อจะไปหา ค่าสปอนเซอร์ เสียเพื่อต้องการออกกำลังกายเพื่อต้องการหาเงินในกระเป๋าของคนเข้าไป500เข้าไป1,000มารวมแล้วก็มา ได้พิเศษอยู่คนเดียวอ่ะ โอ้โหได้ เงิน คนนั้นได้เท่านั้นคนนี้ได้เท่านี้ ฉันว่าที่จริงต้องให้คนดูออกลงมาวิ่งใครวิ่งรอบ3รอบได้ให้รางวัล กีฬาทุกประเภทเลยที่ออกมาในปัจจุบันเนี่ยไม่มีกีฬาไหนเลยที่ทำให้คนได้กำลัง มีแต่ทำให้คนต้องเสียกำลังกายและกำลังใจ ดังนั้นเราต้องฝึกออกกำลังกายกันเช่นเช้าๆเดิน ถ้าเอาแบบพระเจ้านี่ยอดที่สุดเลย เช้าขึ้นมาพระเดินออกจากวัด โยมก็เดินออกจากห้องนอนไปเข้าครัว โยมเดินจากครัวหุงข้าวเสร็จตักข้าวมาเดินมาเตรียมใส่บาตรพระ ในขณะเดินอยู่ตรงนั้นบางที หมาวิ่งตามมาด้วย พอออกมาไล่หมามึงอย่ามา แต่ยังจะพูดเผลอไปอีกนะ พอฝนตกมันออกมา ใส่บาตรเสร็จมันก็ กินข้าวที่ตกเตะหมาโครมฝนก็ตกอย่างที่ออกมาหากิน พระก็มึนเงิน มันด่าใครกันแน่วะ ดังนั้นเราจะต้องฝึก เรื่องการออกกำลังกายให้เป็นระบบ ประการสุดท้ายถ้าดูว่าสุขภาพเราเนี่ย ในข้อนี้ดีหรือไม่ก็ดูที่เช้าขึ้นมาถ่ายอุจจาระ นี่ไม่แน่นะเนี่ยมาวัด3 วันนี่ฉันว่าเป็นคนประหยัดเรื่องนี้อย่างที่สุดเลย เก็บไว้กลับบ้าน เวรกรรมกลับไปถึงบ้านเหมือนสู้ศึกอย่างหนักเลย ฝึกให้ได้ ขอโทษกลับไปนิดหนึ่งว่าถ้าอาหารที่สำคัญคือดื่มน้ำ ถ้าดื่มน้ำไม่ได้ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยสัก เอาแค่อิ่มก็ได้ อิ่มแล้วเพิ่มทีนิดทีนิดไป แล้วท่านจะรู้เลยว่าอุจจาระจะตรงเวลา ถึงเวลาปั๊บมันจะถ่ายอุจจาระ ถ้าใครต้องการให้มี สุขภาพดี สัปปายการีคือสิ่งที่สบายเอื้อต่อชีวิตคือ ห้าออก หนึ่งอารมณ์ สอง อาหารสาม อากาศสี่ ออกกำลังกายห้า อุจจาระ วงเล็บว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำดื่ม ประการที่สองสัปปายะมัต ตัญญุมัตตัญญู สัปปายะมัตตัญญูเนี่ยรู้จักประมาณในสิ่งที่สบายด้วย เหมือนการจะรู้จักประมาณในสิ่งที่สบายเนี่ย เราทำยังไงบางครั้งเรานอนสบายใช่ไหม สบายมาก ระฆังบ้าเลยตีป่านี้ มันสบายแต่ต้องรู้จักประมาณ ออกกำลังกายก็รู้สึกว่าโอ้รู้จักมันสบายนะออกจนลืมไปทำงาน โอ้ยไปชมนกชมไม้ไปเที่ยวชายทะเล สบายแต่ไม่รู้จักประมาณ กลายเป็นว่าเราต้องมารู้จักประมาณในสิ่งที่สบายด้วย ในการรู้จักประมาณในสิ่งที่สบายเนี่ยก็อยากจะให้ท่านลองไปฝึกห้ายอ ฝึกห้ายอให้ได้ หนึ่งยิ้มแย้ม ฝึกเอาสิ่งสบายมาให้ตัวเองให้ได้กูเป็นคน อารมณ์ดีนะกูเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่บอกใครเด็ดขาดว่ากูนี่ไม่ใช่นะกูอารมณ์ร้ายนะ กูคนปัญญาอ่อนมาก ที่เอาของสกปรกไปฝากเพื่อน ไปบอกเขาทำไมอ่ะอารมณ์ร้ายอ่ะกูเป็นคนใจร้อนนะ เอามาหุงข้าวก็ได้นะ นี่ที่ไหนหรอ นั้นเราฝึกใหม่ยิ้มแย้มแจ่มใส ในชีวิตเรา น่าจะได้ความสบายที่รู้จักคำว่าสบายถูกต้องคือ ยิ้มแย้มแจ่มใส โลกใบนี้ทั้งโลก พร้อมที่จะมาเป็นเพื่อนเราเมื่อเรายิ้มแย้มแจ่มใส แล้วโลกทั้งโลกพร้อมที่ย่ำยีเราเมื่อเรา หน้าตาบูดบึ้งเพราะโลกเขาไม่ร่วมกับเราด้วย เราก็ทุกคนเดียว มันยิ้มแย้มแจ่มใสสบาย แต่ไม่ใช่เดินหัวเราะอากๆนะ ถ้าไปไหนหัวเราะอากๆไม่ต้องบอกว่ามาจากวัดปัญญา ไว้ไปสุคติเธอไป คำว่ายิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยชาวพุทธต้องดูพระพุทธรูป อิ่มยิ้มละไมอยู่ตลอดเวลา ฝึกนะ ทำให้ตัวเองอิ่ม สดชื่นอยู่ตลอด แม้แต่นั่งกรรมฐานนะท่านนั่งเกร็งเครียดนะแล้วถ้าถ่ายรูปมาดูไม่น่ากูไม่น่าเป็นกูเลย ไม่รู้ไปหาอะไรขนาดแค่ตัวเองรักษาไม่ได้เนี่ย ท่านฝึกใหม่ นั่งปั๊บเรารู้สึกอิ่ม ทำให้สบาย โอ้ยดูที่ใบหน้าก็สบายอิ่ม มาดูที่แขนวางไว้สบายขาไว้สบายทุกอย่างสบายหมดเลย นั่นยิ้มแย้ม ประการที่สองเนี่ยรู้จักปรับตัว เขาเรียกว่ายืดหยุ่น ปรับตัวเองให้เป็น บางคนเนี่ยไปเที่ยวเกรงเที่ยวเครียดไปยึดเอามาในสิ่งที่ไม่น่ายึดอ่ะ นั้นเราปรับตัวให้เป็น วันนี้ เรามาวัดก็ปรับตัวเป็นนี่นั่งเรียบร้อย แต่พอมาวันใหม่นี่ฉันจำไม่ได้เลย บางคนโอ้โห ดีเธอปรับตัวเป็นใช้ได้ พอแต่งเนื้อแต่งตัวกลับเข้ารูปสังคมโอ้ไม่ธรรมดาแต่ละคน ลงทุนมหาศาลกว่าจะได้มาวัดทีหนึ่ง แต่พออย่างที่ท่านมาสบายสบาย แต่บางคนจะถามฉันอีกพระอาจารย์จำฉันไม่ได้เหรอ ถ้าฉันจะตามจำเธอนี่ฉันโรคประสาทกินอ่ะ เพราะว่าที่เธอมาแบบหนึ่งพอมาอีกวันเธอมาอีกแบบหนึ่งอ่ะ แล้วเธอเปลี่ยนได้แม้แต่ทรงผมเธอปรับอีกทีหน้าเธอไปอีกแบบนึงแล้ว งั้นฉันไม่จำเราจำเพียงแค่ว่าเธอมาก็พอแล้ว แล้วเราจะต้อง ยอมรับในการปรับตัวนั่นก็คือยอมรับเขาเขาปรับตัวในเหตุในปัจจัย ไม่ได้ทำตัวเป็นคนที่ขาดการปรับตัว เรียกว่าเรา ยืดหยุ่น ทำตัวเองเนี่ยยิ้มแย้มยืดหยุ่นให้ได้ ยินยอมเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่พิเศษมากยอตัวที่สาม คือคนเราอยากพยายามปิดกั้นตัวเอง ทำตัวเองให้เป็นบุคคลพร้อมจะรับฟังและรับรู้ การได้ฝึกตัวเองให้รู้จักฟังรู้จักรู้รู้จักคิดนี่ท่าน เป็นเรื่องที่มันเติมประสบการณ์แล้วก็เรียนลัด บางเรื่องบางอย่าง ถ้าเราไปเริ่มต้นคิดหามาจนกระทั่งได้ยุติยาก แต่ได้ฟังเขาได้ข้อแนะนำจากเขา เพียงแค่ 2-3 ประโยคเราเข้าใจแล้ว เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นเราจึงต้องเป็นคนรู้จักฟัง ยินยอมในสิ่งที่รู้สึกว่าควรแก่การเอามาปรับปรุงแก้ไข อย่าเป็นคนที่เรียกว่าเรารับ ฟังจากใครไม่ได้ ฉันต้องเป็นฉัน ฉันจะต้องอยู่อย่างฉันไม่ใช่ ฉันขอเป็นผู้ที่รับสิ่งต่างๆที่ฉันควรได้รับมาเป็นข้อวัดปฏิบัติของชีวิต ใครแนะอะไรใครเตือนอะไรใครบอกอะไรอย่าถือว่าเป็น คนที่ทำไมต้องมี คนนั้นพูดคนนี้พูดขี้ปากคนฉันไม่ชอบ ถ้าลองดูนะ ทุกหน่วยงานเขาต้องมีที่ปรึกษา เพื่อจะได้มองอีกมุมหนึ่งที่ตัวเองมองไม่ออก นั้นพอเขาให้คำปรึกษาแนะนำถูกต้องแล้ว มันทำให้เกิดความรู้สึกคล่องตัว เอาเป็นรัฐบาลจะเป็นรัฐมนตรีในกระทรวงไหนก็ตามต้องมีคณะที่ปรึกษา จนไปถึงสูงสุดของประเทศคือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ต้องมีองคมนตรี คอยให้คำ ถวายคำปรึกษาต่อพระองค์ในเรื่องต่างๆส่วนคำวินิจฉัยต่างๆนั้นเป็นหน้าที่ของพระองค์ นั้นพวกเราเนี่ยจะให้มีใครมาเป็นที่ปรึกษาเราโดยตำแหน่งโดยแต่งตั้ง ฉันว่าแค่เงินซื้ออาหารเลี้ยงท้องเราก็เกือบไม่พอ นั้นการที่เขาพยายามบอกตรงนั้นบอกตรงนี้นินทาว่าอย่างนั้นซุบซิบว่าอย่างนี้นั่นคือมารยาทไทยนะท่านรู้ไหม เป็นวิธีการที่แนะนำอย่างแยบยล เพราะถ้าไปบอกเองเดี๋ยวหาว่า มึงดีอะไรกว่ากูนั้นต้องฝากคนอื่นไปก็เลยนินทา มึงรู้ไหมมึงไปบอกเลยนะแต่มึงอย่าบอกเลยอย่าบอกมึงอย่าบอกเลย ลองพูดอย่างนี้รับรองมันไปพูดทั้งวันนะ แกแย่จริงๆเลยนะแกเป็นคนที่ไม่เรียบร้อยแกเป็นคน ปากจัดแกเป็นคน นั้นนินทาไปทั้งหมดนั้นคือการให้คำปรึกษาที่แยบยลตามมารยาทไทย อย่าไปรังเกียจอย่าปฏิเสธ แล้วเราเก็บเอาสิเก็บมา เขาไม่สงวนลิขสิทธิ์แล้วเขาไม่เคยทวง สิทธิว่านี่คำแนะนำนี่มาจากฉันนะไม่มีเราเก็บมาใช้ได้อย่างดีนั้นเราต้องยินยอม ยกย่อง ใครก็ตามที่รู้สึกให้เกียรติตัวเองเป็น ชีวิตเราไม่ธรรมดาเนาะ รู้จักเอาศีลมาอยู่กับตัวรู้จักเอาสมาธิมาอยู่กับตัวรู้จักปัญญามาอยู่กับตัว โอ้ยรู้จักรับฟัง ที่วัดปัญญามีเรื่องของการ สาธยายพระไตรปิฎกก่อนพระแสดงธรรม ฉันไม่ได้มีโอกาสไปอ่านพระไตรปิฎกตรงนี้สมัครมาละ คนอย่างฉันทำได้ แต่โดยมากเรามักจะบอกเฮ้ยฉันไม่กล้าฉันไม่กล้า อยู่จนตายก็ไม่กล้า แต่ถ้าให้เกียรติตัวเองว่าฉันทำได้นะเรื่องนี้ วัดปัญญาเขาเปิดโอกาสให้ทุกคนเลยแม้แต่เด็กน้อยก็ ให้โอกาสโตขึ้นมาให้โอกาสแก่ชราขนาดไหนมีตามีหูมีชีวิตมาอ่านพระไตรปิฎกได้ แล้วท่านมาดูสิเวลาสมัครเสร็จแล้วอาจารย์ สุวัฒน์นี่ท่านดูแลเหมือนกับ ผู้ที่ต้องถนอมจริงๆเลยอ่ะ ถ้าฉันเป็นผู้ดูแลรายการนี้ฉันบอกให้ไปตกม้าตายตอนไปอ่านนะ ไปยืนสั่นอยู่แถวๆนั้นแหละ แต่ของท่านนี่ฝึก ยืนอย่างไรอ่านอย่างไรออกเสียงอย่างไร โอ้โหละเอียดอ่อนมาก ใครได้ไปผ่านกิจกรรมตรงนี้ ทำให้ตัวเองได้รู้จักตัวเองมากขึ้น งั้นเราต้องยกย่องตัวเองว่าฉันทำได้นะเนี่ย เอาทางวัดมีการให้ฝึก ทักษะหลายเรื่อง เช่น ให้ฝึกเป็น พุทธอาสา สามารถมาจับไมค์ อาราธนาธรรม โอ้โห ฟังแล้วเป็นไง รู้สึกว่าชาวพุทธเราไม่จะเป็นคนที่ไม่มีโอกาส ในสิ่งดีงาม เสียงไม่จะมีไว้ไปแผดอยู่ที่ เขาจัดมาตามร้องเพลงกันที่ไหนไม่รู้หรือคอนเสิร์ตที่ใดก็ไม่รู้มาเป็นคอนเสิร์ตธรรมะตรงนี้สิ ฉันจะขอเป็นพุทธอาสาแล้วก็มานำในการ สาธยายพระไตรปิฎก นำ สวด บูชาธรรม สวดพระปริตร สวดมนต์ โอ้โหเยอะแยะหมดเลยแล้วก็บรรยาย สิ่งต่างๆที่คนทั้งหลายได้รู้เท่านี้ไม่พอ จากตรงนี้เขาเลื่อนกองทัพไปที่ วิทยุ นี่นั่งตรงนี้บางทียังไม่รู้เลยในวัดปัญญามีวิทยุ อยากให้เสานั่งร่มมาใส่หัวสักที ไม่รู้เลย วิทยุ มาฝึกคุยพูดไปพูดมาไปออกวิทยุ ทำไมคนอื่นออกแล้วเราก็ยังต้องโทรศัพท์ไปขอเพลงหน่อยค่ะเวรกรรมปัญญาอ่อน จัดการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ไปพูดไปคุยได้ไหมยกย่องตัวเองหน่อยได้ไหมว่าคนอย่างข้าทำได้ คนอย่างข้าเป็นคนที่มีสิทธิ์ในการที่จะช่วยเผยแผ่ศาสนา คนอย่างข้าไปอยู่ตรงไหนไม่ใช่ก็ดูเป็นคน ที่ไม่มีค่าอะไรเลยอ่ะ เอาความเป็นพุทธอาสาไป เอาตอนนี้เขาจัดเรื่อง อาหารสุขภาพ เราจะต้องเป็นคนหนึ่ง ที่มาโชว์ฝีมือ ทำอาหารสุขภาพ ทุกวันเสาร์ก็จัดกัน นี่เสาร์หน้าไม่รู้ว่ากลุ่ม พุทธเนคขมะครั้งนี้มีใครที่ รู้สึกว่าตัวเองน่าจะสืบมรดกชิ้นนี้ มาจัดการในเสาร์หน้า ใครไม่จัดการต่อไปฉันจะชวนเณรลงไปทำเลย 3-4 อาทิตย์แล้วก็ไม่ขาดนะมีคนมาอาสาทำต่อกันต่อกันน่าชื่นใจ